สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้เรามาฟังใจเขาดีกว่า เรามาฟังใจเขานะคะ ฟังใจเขาคนนั้นของคุณ ในใจเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง คนล่าฝัน คนล่าฝันนี่มันเหมือนกับว่า สถานการณ์อะ ในใจตอนนี้นะคะ เขา คล้ายๆว่าทำเป็นเปื้อนยิ้ม หน้าเขาทำเป็นเปื้อนยิ้มไปอย่างนั้นแหละ นะ เขาทำเป็นมีความสุขไปอย่างนั้นแหละ นะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ take action กับคุณได้ในเรื่องของความรัก เขามีภาระหน้าที่ เขามีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ และมันเป็นน้ำเต็มแก้วไม่สามารถ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ เจ็บปวดหัวใจขั้นรุนแรง ทรมานเหลือเกิน ถูกบีบหัวใจ ที่มีใจรักต่อคุณให้เลือดไหลออกมา <laughs> ให้เลือดไหลออกมา ให้มันเจ็บปวดอ่ะ เขารู้สึกเจ็บปวด แม่หมอมองว่าเขารู้สึกเจ็บปวดจากคุณนะ คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาเจ็บปวดหรอก ที่เขาเจ็บปวดก็คือคุณมีค่า คุณมีคุณค่าในตัวเองสูงมาก คุณเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คุณ no สน no care เขา เขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวด เขาเห็นคุณแล้วเขา หลงรัก คุณอยากทนุถนอมคุณ มันมีความที่แบบอยากเข้ามาดูแล อยากเข้ามา take action ในเรื่องของความรัก เขาเจ็บปวดหัวใจตรงที่เขา เห็นคุณค่าในตัวคุณเมื่อสายเกินไปแล้ว มันเป็นน้ำเต็มแก้วที่ take action อะไรไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งเขาเองเขาก็มี หน้าที่อยู่เหนือหัวใจ แม่หมอ รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาค่ะ คนนั้นของคุณนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆค่ะ แต่เขาทำเป็นหน้าเปื้อนยิ้ม ทำเป็นมีความสุข คนล่าฝันเนี่ยที่แม่หมอหยิบมาเนี่ย พลังงานโดดเด่นมาก พลังงานแบบแรงมากคือแม่หมอถอนหายใจอะจริงๆ ถ้ามันอยู่เกี่ยวกับ ไพ่ใบอื่นมันจะ เป็นความสุขใช่ไหมเออ นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยมันอยู่ไพ่แบบยังยิ้มได้ยังยิ้มได้นี่หมายถึง fake นะ fake ประมาณว่า fake ว่ามีความสุข แต่เขาไม่ได้มีความสุขค่ะ เขาเจ็บปวดใจเพราะคุณ เพราะเขารู้คุณค่าของคุณเมื่อตอนที่สายไปแล้วนั่นเองค่ะ